ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีเย็นวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์ใช่ไหม
วันนี้วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับกับ FC ตัวยงของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรถยนต์คันนี้ ตั้งแต่ที่เราแก้ไขมา และเข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว การใช้งานมาระยะ ตอนนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งที่3นะครับ แล้วก็มาร่วมโครงการ รถยนต์คันนี้มาจากไหน เดิมทีเหตุการณ์ที่เขา ไปซ่อมที่ไหนมาก่อนเราจะเล่าสู่กันฟังนะครับนี่คือ เรื่องราวของการใช้งานหลังจากการใช้งานมาประมาณ 30,000 กิโลนะครับเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวและเล่าสู่กันฟังว่า หลังจากเข้าโครงการแล้วเป็นอย่างไร ค่าใช้จ่ายลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมสนิทศรีดานะครับมาจากสมุทรปราการ ครับผมก็ได้ มาใช้บริการของอาจารย์เนี่ย นานแล้วนะครับก็คือคราวนี้ เราจะ ได้ใช้ สารที่อาจารย์แนะนำไปณปัจจุบันนี้ผม วิ่งจากพิจิตรกลับไปสมุทรปราการเนี่ยจากเคย ใช้ น้ำมันไปประมาณ 2,000 กว่า 2,200 2,200 กว่าๆนะฮะปัจจุบันนี้ผมวิ่งไปกลับเนี่ยอยู่ประมาณพัน ต้นๆ คือลดลง มาจากเดิมเยอะนะฮะ แล้ว มาใช้สาร เข้าร่วมโครงการกับอาจารย์ณปัจจุบันนี้ผมเข้าด่านตรวจควันดำ ครั้งแรก ก็โดนที่สมุทรปราการ ก็โดนเหยียบคันเร่งพอสมควรนะฮะ แต่มันก็ผ่าน แล้วก็มา อีกเดือนกว่าๆมาเจอที่ลาดกระบัง ลาดกระบังนี่ก็ เหยียบ อยู่พอสมควรแต่พอ ผ่านไปสักครั้งสองครั้งเนี่ย อาจารย์มาติดป้ายสติกเกอร์ให้ผมนี่เขามาเห็นป้ายอาจารย์แล้วตอนนี้เขาไม่เหยียบคันเร่งกับผมแล้ว เขาพอเอาที่วัดมาก็ เขาไม่วัดแล้วเขาก็บอก
ไม่วัด พอเห็นสติกเกอร์ใช่ไหมครับ
ฮะพอเห็นสติ๊กเกอร์
ครับ เพราะว่าสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเราจะ
เขา
หลายคันที่เราไม่ติดให้เป็นเพราะอะไรนะครับก็คือการซ่อมไม่ถึง เพราะฉะนั้นโครงการควันดำไม่ผ่านเราจะติดให้ไม่ได้ยกเว้น ซ่อมเสร็จเรียบร้อยวัดควันดำผ่านเสร็จเรียบร้อยเราถึงติดให้เพราะว่าการที่เราไปติดสติกเกอร์โครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมแบบติดคันไหนก็ติดได้ไม่ใช่นะครับ เราจะไม่ติดให้ยกเว้นคันที่ ทดสอบควันดำผ่านเรียบร้อยเราถึงจะติดให้นะครับ ไม่ว่ามาไกลขนาดไหนแล้วแต่ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่าน ถ้าผ่านแล้วเราถึงจะติดให้ รูปแบบของสติกเกอร์ปัจจุบันนี้คือเป็นรูปวงกลมนะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์การลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นจะเป็นรูปวงกลมเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดอยู่ในนั้น พร้อมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เพจบุ๊กเบอร์เฟซบุ๊กอยู่ในนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมาซ่อมที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนั้นตอนนั้น ก่อนนั้น ที่ไปปรึกษาช่างช่างเขาว่ายังไงห้ามเอ่ยชื่ออู่นะครับ
ช่างเขาก็ แค่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ เขาก็ คือเขาแบบ เราไม่ค่อยให้คำปรึกษาอะไรอ่ะเขามีหน้าที่คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือไม่ค่อยเช็คระบบให้เรา
ครับ
มันก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่า การเปลี่ยนถ่ายไปแล้วเนี่ย มันเปลี่ยน น้ำมันเครื่องออกไปหมดจริงไหม แล้วกองเราเป็นยังไง ระบบเรา มันเผาผลาญได้ดีแค่ไหน
ครับ
แต่พอ ผมเจอมาสองครั้งผมเข็ด
เล่าได้แต่อย่าเอ่ยชื่ออู่นะ
ฮะ ผมเจอมาสองครั้งแล้วก็ผมก็เข็ดแล้วตอนนี้ผมมาดูโพสต์ของอาจารย์แล้วก็เข้ามาทีแรก อาจารย์ก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งผมโดนไปตอนนั้นรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายรู้สึกว่าหนักพอสมควรผมก็เลยแต่มาที่อาจารย์นี่ รู้สึกว่ามันคนละเรื่องอะราคาการซ่อม ผมก็เลย มันต่างกันเยอะ
ครับ
ผมก็เลยมาใช้ บริการของอาจารย์ประจำเลยครับเนี่ยฮะ
ครับ ก็วิ่งจากสมุทรปราการเพื่อมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเติม3เคลือบน้ำยาล้างหัวฉีดเคลือบบ่าวาล์วเคลือบเครื่องยนต์ แล้วก็ เคลือบ power นะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันขึ้นจาก 2,200 กว่าๆเหลือพันต้นๆนี้ทีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนี่คือการเล่าสู่กันฟังนะครับ ทำไมผลิตภัณฑ์ของ ชมรมเราประหยัดน้ำมันขนาดนั้นทุกคันเราท้าพิสูจน์ภาคสนาม การเป็นช่างที่ดี ต้องนำสินค้าที่ดีราคาที่ต่ำกว่าทุนตัดโฆษณาออกให้หมด เพื่อ มาลดค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของรถ ช่างทุกคนทำลายเท่าเดิมแต่ราคามันต่ำลงมานะครับ แต่เรายัง ไม่ตัดโฆษณาออกน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ก็สูง เพราะทุกอย่างมาอยู่ในน้ำมันเครื่องหมด เพราะฉะนั้นระหว่างเกรด CI กับเกรด CJ4 นะมันต่างกันมากนะครับราคาไล่เลี่ยกันเลย แต่ CI นั้นวิ่งได้แค่ 8,000 โลนะครับแต่ CJ4 วิ่งได้ 15,000 โลราคาจ่อจมูกกันเลยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ว่า ให้ใช้ตัวที่ ราคาไม่แพงแต่ใช้ระยะทางได้มากกว่าแล้ว แคตาลิติก เขาเรียกว่าตัวกรองไอเสียของท่านไม่ตันด้วยนี่ก็คือมาตรฐานสากลที่เขากำหนดไว้ คือ ปัจจุบันนี้ ค่ายยุโรปหรือค่ายอเมริกานั้นเขาจะใช้ CJ4 ขั้นต่ำนะครับ การแนะนำ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างต้องผ่านการทดสอบภาคสนามจาก ชมรมรวมช่างด้วยใจ ตรงนั้นก็ ถือว่าสูงสุดแล้ว เพราะว่า ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเราจะเข้าห้องแลบวิเคราะห์งานเสร็จเรียบร้อยมีผลเสียกับเครื่องยนต์อย่างไร เกียร์เฟืองท้ายมีผลเสียอย่างไร กลุ่มช่างของรวมช่างด้วยใจนั้น ทั่วประเทศเขาจะร่วมมือกันแล้วเอาผลพิสูจน์ห้องแลบ มาตรฐานสากล ISO 9001 มาพิสูจน์กันนะครับ ตั้งแต่เข้าโครงการมาแล้ว รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ <laughs> มาบ่อยครับ
ตอนนี้ มาบ่อยทำไมอยู่ใกล้บ้านทำไมไม่ถ่าย
<laughs> มัน พูดง่ายๆคือเข็ดเลย
ก็
เข็ด
ที่สมุทรปราการเราก็มีสมาชิกอยู่นะ
เหรอฮะ
เข้าได้ไม่ต้องวิ่งมาถึงนี่นะ เวลาถึงกำหนดถ่ายเดี๋ยวจะแนะนำให้
พอ ครับ
ว่ามันจะมีอยู่ไหนอยู่ไหน
ครับ
นะครับ เพราะว่าเวลาผ่านมาแวะตรวจเช็คอะไรได้หมด
ครับ
นะ เอา หลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยระยะ 30,000 กว่ากิโล การใช้งานเป็นยังไงครับ
เครื่องยนต์ นิ่งขึ้น นิ่งขึ้นอัตราการเร่ง โอเคเลยครับแล้วนะณตอนนี้ผมใส่เกียร์ห้ายังสามารถเหยียบแซงได้
แซงได้เกียร์ห้านะ
<laughs> นะ
ก็หมายถึงเราประหยัดน้ำมันแล้วล่ะ
ประหยัดน้ำมันครับ ไม่ต้องทดเกียร์
แล้วที่สบายใจที่สุดเจอด่าน
เจอด่านไม่ต้องกลัวครับเรื่องควันดำ
ไม่ต้องกลัว ครับ
นะสบายใจ
ทีนี้จะไปไหนต่อ
ผมจะไปพิจิตรต่อครับ
ไปพิจิตรต่อก็เลยแวะมา
ครับผม
13 กิโลแวะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า ครับผมพอดีทางมัน
แล้วก็เติมสารเคลือบต่างๆ
ครับ
เอาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง